โอ้ ป้าจ๋ามาช่วงแดดเลย ข้าวโพด ที่จริงป้าจ๋าเฮ็ดคลิปหลายมื้อแล้ว แต่ยังบ่ได้ลง ผูกกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบของดีนะคะ มีคอลลาเจนนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดก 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 กระเจี๊ยบของดีมีคอลลาเจนนะคะเพื่อนๆ ข้าวโพดกับผม นี่ ถือจานมาเห็นหยังบอก ป้าจ๋าเห็นหลายมื้อแล้ว ฝรั่งเนื้อแดงเพื่อนๆ เบิ่งดูนี่ โอ้ แบบดกเลย โอ้ย โอ้ย สุดยอดเพื่อนๆ แบบดกเลย ป้าจ๋าสิเฮ็ดแนวใด เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวสิเด็ดให้เบิ่งดก ป้าจ๋ามารีวิวแล้วรอบนึง แต่ว่ายังบ่ได้เอาลงหั้นนะ อุ้ย บ่ถนัดเด้เพื่อนๆ เอ้ย โอ้ย <laughs> พ่อบ้านสิอิจฉาป้าจ๋า เอามีหนอนด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวป้าจ๋าเอาออก มีหนอนก็บ่ได้อันนั้นเด้อค่ะ หนอนเธอก็ไปเพราะเธอเลย นี่ ดู บักใหญ่ บักใหญ่เลย จำได้บ่วันดูดปลา โอ้ย นี่เพื่อนๆ แบบดกเลย ป้าจ๋าสิเด็ดจักหน่อยเนาะ ป้าจ๋าสิเด็ดจักหน่อยแล้วจัง ว้าย ตื่นเต้น ไม่มีใครทัน ป้าจ๋าทันคนเดียวอะ เบิ่งเด้อ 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 โอ้ นี่ โทรศัพท์ป้าจ๋าบ่ชัดปานใดเด้อ นี่ เอ้ย พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ยอดอีหลี ที่จริงป้าจ๋าเฮ็ดคลิปแล้วยังบ่ได้เอาลงเลย เนื่องจากเป็นหยังคือยังบ่ได้เอาลง คลิปมันหลายหั้นนะเพื่อนๆ นี่ โอ้ย ป้าจ๋าอาจสิอันนั้นบ่ถืก นี่ เพื่อนๆ เบิ่งเด้อ บ่แม่นลูกน้อยๆ ซะได้นี่ เราไปทำน้ำก็ได้นะคะเพื่อนๆ นี่ เราไปทำไวน์หม่อนเบอร์เบอรี่เนาะค่ะ มัมเบอรี่ มัมเบอรี่ ป้าจ๋าชอบเว้าผิด นี่ ว่าสิไปซอยเพื่อน ปัด โอ้ย มาเบิ่ง ป้าจ๋าลืมเบิ่งหลายมื้อแล้ว นี่ โอ้ย นี่เพื่อนๆ นี่ โอ้ย สุดยอดมาก มีแต่อันใหญ่ โอ้ นี่ สุดยอด สุดยอด ว้าว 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 ป้าจ๋าบ่มีขาตั้ง บ่แม่นบ่มี อุ้ย ป้าจ๋าสิให้เบิ่งเพื่อนๆ โอ้ย ก็เย่งเอาได้เดี๋ยวนี้ โอ้ ลูกบิ๊กๆ เลย ลูกส่ำนิ้วมือป้าจ๋าเลยเพื่อนๆ โอ้ ว้า น้ำตาล น้ำตาล ปัก น้ำตาล อย่าลูก อย่า พิทักษ์ยายจ๋าก็ตามดากต้อยๆ นี่ โอ้ย เพื่อนๆ เฮ็ดจั่งใดเด้ เอ้ย ป้าจ๋า ว้าย ตก ว้าย เพื่อนๆ นี่ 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 เพื่อนๆ เพื่อนๆ อันนี้สุกเต็มต้นนะ ป้าจ๋าสิลงมาเนี่ย นี่ โอ้ เพื่อนๆ ออกเยอะมากๆ ออกเยอะมากๆ เลยเบิ่ง เฮ้ย นี่ แม่นเบิดเลยจ้า นี่ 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 โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย เก็บมันสะใจมาก แล้วป้าจ๋าเอาถ้วยน้อยมา เบิ่งเลยกินนี่ ภาพมากนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ป้าจ๋า โอ้ย ใหญ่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  เพื่อนๆ ใหญ่คัก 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 พอ เบิ่งเพื่อนๆ ป้าจ๋าสิเก็บแล้วใช้มือแล้วจั่งสิมาถ่ายเพื่อนๆ เบิ่ง มันหลาย มันหลายพุ้น หลาย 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 หลายอีหลีกำเลย เพื่อนๆ อันนี้แค่ส่วนน้อย เบิ่ง เต็มจานพูนจานแล้ว แต่ป้าจ๋าสิพยายามเอาตัวอ่ำๆ มันไปให้ได้หลายที่สุด เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มันถ่ายบ่ได้ ป้าจ๋าถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เพื่อนๆ นี่เบิ่งดูนี่ มันหลาย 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 โอ้ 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 เด็ดเมื่อกี้นี่เต็มกำมือป้าจ๋าเลย โอ้โห แดงเหื่อ นี่ โอ้ เยอะมาก เยอะมากเพื่อนๆ เยอะมาก หลายคัก นี่ หลายคัก เต็มจานแล้วก็เต็มอันนี้ หลายมากๆ ไปค่ะเพื่อนๆ นี่ มัมเบอรี่